Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น เป็นไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหมเอ่ย เออ ตัวผมนั้นไม่สบายเลยครับ ได้ booster เข็มที่สามมานะครับ นี่สองวันแล้ว เออ อาการนี้แบบบ้านหมุนทั้งวันเลยครับเนี่ย แต่วันนี้มันมีของออกใหม่มาเป็นของที่ผมอยากประกอบด้วย ก็เลยดึงตัวเองลุกจากเตียงครับ รีบเอามารีวิว รีบเอามาประกอบให้เพื่อนๆได้ดูกัน นั่นก็คือ แจนแจนแจนกันดั้มเบเกอร์ไฮเกตกันดั้มบาบาทอรัสครับ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เอฟเฟกต์นะครับ เป็นเอฟเฟกต์นะ อ่า นี่ขอบอกว่าหน้ากล่องสวยนะ เออ เป็นตัวโกงที่เท่นะครับ นี่ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างข้างกล่องนะครับ นี่มาในรูปทรงสี่ขานะ เออ ชอบนะ ชอบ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 ดีไซน์มันนะ ตอนดูในการ์ตูนก็ชอบนะ เท่ดี ชอบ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  แต่ว่าในการรีวิวครั้งนี้ผมอาจจะไม่ได้ combine กับตัวอื่นให้ดูนะครับ นี่มันสามารถ combine กับตัวอื่นได้นะ เหตุผลที่ไม่ combine ให้ดูเพราะว่าตัวอื่นๆที่เอามา combine ด้วยมันหายไปในหลุมดำที่อยู่ข้างหลังผมแล้วนะครับ หาไม่เจอแล้วนะ พอดีจัดห้องใหม่นะครับอ่า ก็เลยได้แต่รีวิวเจ้าบาบาทอรัสอย่างเดียวนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในกันดีกว่านะครับว่าเจ้าบาบาทอรัสตัวงานตัวพลาสติกจะเป็นยังไงไป ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมา มาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงโอ้ เออ ที่หัวเราะนะครับเพราะว่าสติกเกอร์มันมาแค่นี้เองอ่าถูกใจผมยิ่งนักนะครับอ่าคงรู้อยู่แล้วแหละว่าตัวฐานตัวแรกตัว base ของมันเนี่ยน่าจะเป็นอ่าบาบาทอสนะครับอ่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะ ตัวซีออกมาก็เป็นโครงของบาบาทอสเลยครับนี่ ทั้งโครงทั้งอาวุธเลยครับ มาครบเลยนะนี่ด้านหลังก็เป็นโครงช่วงแขนช่วงขานะครับของตัวบาบาทอสนะฮะอ่า อาจจะพูดเหนื่อยๆเรื่อยๆหน่อยนะครับ พูดกระตกโขกหักมากไม่ได้นะเหนื่อย นี่ อันนี้เป็นแผงสีแดงนะครับอันนี้น่าจะเป็นแผงใหม่นะนี่เขาบาบาทอสที่หักนะฮะนี่นะ นี่เห็นไหมเอ่ยนี่แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับนี่เอฟเฟกต์ไฟนะ อ่า น่าจะเอาไว้เล่นที่ตัว อ๋อธนูสิเอาไว้เล่นที่ตัวธนูจะบอกเอาไว้เล่นที่ตัวตาว่ะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นขาเอ้ยเป็นเท้านะครับเป็นเท้านะฮะ นี่แล้วก็มีจอยนี่แล้วก็มีลวดนะครับอ่า ลวดน่าจะเป็นหางแน่นอนนะครับนี่นะ อ่ะ ถุงถัดมาก็ เป็นโครงอีกเหมือนกันนะครับนี่เป็นโครงของตัวบาบาทอสนะฮะ อ่าแล้วก็ อันนี้แผงแผงนี้จะเป็นเกราะนะครับเป็นสีน้ำเงินเข้มนะนี่นะ นี่อ่า มาถุงถัดมาถุงสุดท้ายครับ ก็อันนี้ก็เป็นเกราะนะครับนี่ สีน้ำเงินเข้มนะส่วนอันเนี้ยเพื่อนๆเห็นเป็นสีอะไรอ่ะ สีเทาเนาะมันเป็นสีเทาเนาะเออ ผมเห็นเป็นสีเทานะครับอ่าเป็นเกราะของตัวบาบาทอสนะฮะอ่า ก็ ไม่เยอะครับมีแค่นี้เองหมดแล้วมานับแผงกันดีกว่า มาอ๋อนี่ไงเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ธนูจริงๆด้วยนี่ อ่า มาอ๋อนี่ให้ดู artwork หน้าเล่มก่อนนี่ นี่คือ artwork หน้าเล่มนะครับประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ มัน base มาจากตัว บาบาทอสกับ อ่าคิเมริสทูเปอร์เหรออ๋อ อ่าเป็นจากเรื่อง ไอออนบัสเหมือนกันนะครับนี่เป็น base มาจากสองตัวนี้นะอ่า อ่ะมานับแผงกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแผงครับอ่า แล้วก็มีชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กากบาทเต็มเลยเห็นปะ อ่า กากบาทกากบาทกากบาททั้งนั้นเลยนะครับอ่ะ ขั้นตอนการประกอบก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับนี่แต่ตอน combine เนี่ยคงไม่ได้จะ combine นะเพราะว่ามันใช้กับ หุ่นของหุ่นกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สามใช้ของหุ่นสามตัวนะครับเพราะว่าใช้ของ Command Quanta ด้วยใช้ของเอ่อ Life Learn Heaven ด้วยใช้ของ Helios ด้วยนะครับอ่า ตัวเหล่านี้ก็สาบสูญไปจากหลุมดำข้างหลังผมแล้วนะนี่ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบประกอบเจ้าบาบาทอรัสให้เสร็จแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่า ประกอบเสร็จแล้วเจ้าบาบาทอรัสจะเท่ขนาดไหนไป ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะแดดตะแดนแล้วเราก็ประกอบเจ้ากันดั้มบาบาทอรัสเสร็จแล้วนะครับมา อ ขอบอกว่าเท่นะ เออ สวยด้วยนี่ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ อ่า ขอบอกว่าใช้ได้เลยครับสำหรับเจ้าบาบาทอรัสตัวนี้นะครับ อ่า ในการประกอบมีจุดที่ยุ่งยากไหม ไม่มีนะครับ แต่ว่ามีจุดที่ระวังก็คือตรงเข่านะครับ ระวังมันหักนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือขาของน้องไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ จะจัดท่าค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆในการจัดท่าน้องนะครับ อ่ะ มาเรามาวัดความสูงกันเลยดีกว่า ความสูงจากเท้าถึงเข่านี้ประมาณ สิบเจ็ด เซน อ่า ความยาว อ่า เอานับตั้งแต่หางเลยละกัน จากหาง อึ๊บ อ่า ถึงมือประมาณ ยี่สิบสี่ เซน ยี่สิบห้า เซนนะครับ อ่า ใครที่จะหาที่วางน้องก็ดูดีๆนะครับ เพราะว่าตัวน้องค่อนข้างยาวนะ ก็จะมีย่นระยะไปได้ก็คือหางตรงนี้นะครับ สามารถที่จะงอพับได้นะฮะ อ่ะ แล้วแต่เราจะจัดเลยนะครับ นี่ เขาให้อะไรเรามาบ้าง อาวุธมี นี่ข้างเอวเลยนี่ อ่ะ มีดาบสั้นนะครับ อันนี้นะ ที่สามารถเอามารวมกันเป็นธนูได้นะครับ แล้วก็ดาบยาวนี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตะบองตะลุมพุก เออ นั่นแหละ ผมเรียกกระบองแล้วกัน นี่ อันนี้นะครับ อ่า ให้มาหนึ่งอันนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ที่เขาให้มาก็คือมันเป็นเอฟเฟกต์ตอนที่เราเอาดาบสั้นมาทำเป็นธนูนะครับ นี่เวลาเรายิงธนูนะ อันนี้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ลูกธนูหนึ่งอัน นี่หมดแล้วสำหรับเจ้าบาบาทอรัสนะครับ ตัวนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ผมว่าสวยดีนะครับ แต่ว่าคนประกอบประกอบไปแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันงอกแงกด็อกแดกนิดนึงนะครับอ่าโดยเฉพาะช่วงตัวเนี่ยมันจะด็อกแดกด็อกแดกหน่อยนะ แล้วก็ขาที่มันค่อนข้างที่จะจัดท่าลำบากนิดนึงนะครับ ทางที่ดีควรจะเล่นกับฐานนะครับอ่าฐานก็คือใช้แกนนี้ช่วยนะครับ นี่ใช้แกนนี้ช่วยนะ ก็คือมาจุ๊บกับฐานแล้วก็ตัวบาบาทอรัสเนี่ยมันจะมีที่จุ๊บอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นี่ใต้กระโปรงตรงนี้นะนี่นี่ที่มือผมชี้นะครับนี่นะอ่าแล้วก็มีตรงนี้เอด้านหน้านะครับ มีที่จุ๊บสองจุดนะฮะอ่ามีตรงกระโปรงใต้กระโปรงหน้ากับใต้กระโปรงหลังนะครับนี่อ่ะทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าบาบาทอรัสก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปจับเจ้าบาบาทอรัสตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงไปไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน High Grade Gundam Barbataurus ตัวนี้สำหรับผมเหรอปุ๊บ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 ให้เลยนะครับ ตั้งแต่พูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าตัวนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะ เออ ก็เลยเอ่อให้คะแนนพิเศษไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าใครประกอบแล้วก็จะรู้ว่าข้อเท้าเขาไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ จะจัดท่าค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ แต่ก็จัดท่าได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าล้มแผลล้มแผลนะครับ อ่ะค่อยๆจัดท่าค่อยๆใจเย็นๆกับน้องนิดหนึ่งนะครับ โดยรวมจัดว่าดีจัดว่าสวยนะครับ ใครที่ชอบบาบาทอสอยู่แล้ว อ่า ลองหันมาดูเจ้านี่ดูนะครับ เออ สวยดีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใครที่ประกอบแล้วก็เข้ามาเมาส์มอยกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะติชมรายการ หรืออยากจะแนะนำว่าพี่รีวิวนู่นสิพี่รีวิวนี่สิก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับอ่ะวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ หรือพาไปไลฟ์ที่ไหนจะได้เด้งเตือนนะครับ วันนี้ไม่ไหวแล้ว บ้านยังหมุนอยู่เลย เดี๋ยวก็คงขอตัวไปงีบสักงีบหนึ่งนะครับอ่ะให้อาการอะไรมันดีขึ้นแล้วก็มาลุยงานต่อนะครับ ไปละ ขอตัวละครับ จันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย Hobby Bear